ไม่ได้ไอ้ส่วนที่มันเป็นไอ้ไม้
โอ้ มาเจอรถแห่น้อยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม วันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีมาหาพระอาจารย์โดยเฉพาะเลยกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
อ้าวเจริญสุข
ผมเจอพระอาจารย์ที่สุรินทร์
ใช่ที่ตาตุ่ม
ที่ตาตุ่มเนาะ
แล้วก็อีกงานหนึ่ง อะไรก็ไม่รู้นึกไม่ออก
แถวๆนู้นแหละฝั่งนู้นแหละแล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพระอาจารย์สอบถามพระอาจารย์เลยความเป็นมายังไงวันนี้มาที่วัดของพระอาจารย์ เดี๋ยวผมขอพูดออกคลิปก่อนนะพระอาจารย์ ทุกคนอย่าดราม่าเด้อเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือพระอาจารย์แกทำ ใช้ ทางญาติโยมแล้วก็ในวัด
ใช้ในวัดบริการโยมก็แห่พระป่าแห่กฐิน
ครับ
งานบวชอะไรเงี้ย สงเคราะห์โยมอนุเคราะห์โยม
ครับผม แต่ก็จะมีหลายชุดให้ผมถ่ายวันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ถ่ายไอ้รถแห่คันนี้ก่อนดีกว่า คันเล็กคันนี้ความเป็นมายังไงครับพระอาจารย์ถึงได้ทำคันนี้ครับ
ไอ้รถแห่เล็กเนี่ยที่ทำเนี่ยเพราะว่าเวลาแห่กฐินพระป่าเนี่ยคันใหญ่
ครับ
มาจอดบางทีเข้าซอยไม่ได้อย่างคันเนี้ยมันสามารถวิ่งอ้อมศาลาได้
ครับ
วิ่งอ้อมศาลาแล้วเล็กแล้วก็ ใกล้ชิดคนเพราะว่าแห่กฐินพระป่าจริงๆเนี่ยคนก็ไม่น่าเกิน ร้อยคนก็คุมอยู่เอาอยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วด้วยความเล็กแต่ว่าประสิทธิภาพ ก็คืออย่างตู้เบสเนี่ย เป็นหน้า12 นิ้ว
12 นิ้ว
12 นิ้วแต่ว่า16 ดอก
12 นิ้วแต่16 ดอก
16 ดอก ก็หลายดอก ช่วยกันก็ความดังเดี๋ยวช่วงบ่าย เวทีของ หมอลำกรเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเครื่องมาใส่แล้วเปิดให้ดู
ก็คือที่ได้ยินเสียงนั้นก็คือเป็นหมอลำกรอยู่
มาลำ
ก็เป็นเครื่องของพระอาจารย์เหมือนกัน
เครื่องของทางวัด
เครื่องของทางวัดเหมือนกัน
ใช่
ก็ระบบ system ก็ของ NDS Sound เหมือนกัน
NDS Sound ระบบเสียงก็คือลำโพง ทุกใบที่ใช้อยู่ในงานตอนนี้คือเป็นของ NDS ทั้งหมด
NDS นี่ย่อมาจากอะไรครับพระอาจารย์
คือจริงๆก็คือบ้านโนนแดงก็คือโนนแดงแสงสว่าง
อันนี้โนนแดงบ้านโนนแดงครับผม
บ้านโนนแดง แล้วทีนี้ทางวัดเนี่ยทำไฟใช้เองไฟประดับ
ครับ
แล้วก็ได้มีการออกงานทีนี้เขาก็ถามว่าไฟอะไรก็เลยลูกศิษย์ตั้งชื่อให้มันดูทันสมัยร่วมสมัยหน่อยให้มีภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็เลยเป็น NDS ก็คือโนนแดงทีมงานโนนแดงแสงสว่าง
โนนแดงแสงสว่าง
ศิษย์หลวงพ่อ พุทธเมตตาประทานพรวัดป่าโนนแดง
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ
ก็เลยเป็น NDS
แต่นี้คนพอคนติดแล้วก็เลยมาทำเครื่องเสียงก็เลยไม่เปลี่ยนยี่ห้อก็ใช้
ครับ
NDS เหมือนเก่า
อ๋อ
ก็เหมือนตู้เนี่ย NDS Sound System
ครับ อันนี้ก็คือเป็นงานแกะ
128
CNC เลยใช่ไหมครับ
CNC
สั่งจากช่างไหนทำให้ครับ
สั่งจากช่างแบงค์
ช่างแบงค์กุดจับ
BK Audio กุจับ
อ๋อ
ช่างแบงค์ ก็คือออกแบบ แล้วก็ให้แกตัดให้
ก็คือออกแบบให้ช่างแบงค์
ใช่
ตัดให้
ใช่
แล้วประกอบให้เลยไหม
ก็ประกอบให้เลย
เอาแล้วดอกลำโพงเหรอครับพระอาจารย์
ดอกลำโพงนี่สั่งจากโรงงาน ที่เป็นลูกศิษย์กันที่อยู่ที่กรุงเทพ
คือพระอาจารย์สั่งตามสเปคที่พระอาจารย์อยากได้เลย
ใช่เลย
โอ้
คืออย่างไว้ต้องการแบบนี้ อย่างตัวเนี้ยเป็น12 นิ้ว
ครับ
ไว้2 นิ้วครึ่ง
อืม
บางคนว่าต้องไว้4 นิ้ว5 นิ้วถึงจะแรงแต่ตัวเนี้ย
ครับ
ไว้2 นิ้วครึ่ง
ไว้2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่งแต่ต่ออนุกรมกัน
แต่มันเขาเรียกอะไรนะห้องหนึ่งมันจะมี4 ดอกนะ
4 ดอก ก็เท่ากับหน้า12 4 ดอกก็ตก เป็นหน้าเท่าไหร่เนี่ย12 24 48กับหน้า50 นิ้วอ่ะ
โอ้
ก็คืออัดอยู่ในตู้
ครับ
ก็คือประมาณตู้หน้า18อ่ะ แต่เราอัดดอก12ไป
4 ดอก
4 ดอก
ครับ
เนื่องจากพื้นที่ของรถแห่เล็กอันนี้ไม่ใช่รถแห่มินิ
ครับ ครับ
คือเรามีพื้นที่ให้แค่เมตร 20
เมตร 20ครับ
ถ้าเราจะไปใส่หน้า18ก็ได้
2 ดอก
4แถวละ2 ดอกแถวละ2 ดอก2 แถวก็4 ดอก
ครับ
4 ดอกมันสู้ความดัง12 นิ้ว16 ดอกไม่ได้
<laughs> คิดง่ายๆนะครับอาจารย์
เพราะพื้นที่ไม่มี
ครับ
ก็เลยต้องเอาดอกเล็กหลายดอกมาชดเชยเพื่อเพิ่มให้กำลังเสียง
อ่า อ่า
แรงขึ้นดังหนักแน่นขึ้น
ครับผม
แต่ว่าก็ต่ออนุกรม แม่เหล็กก็ Y 3.5
แม่เหล็ก Y 3.5
เวลาต่อไว้2 นิ้ว แม่เหล็ก ก็
ครับ
180 180แต่ เนื้อแม่เหล็กเนี่ยจะชิดไว้ห่างแค่3 มิล
3 มิล
ใช่ห่าง
เนื้อแม่เหล็กชิดกับไว้ห่าง 3 มิล
ใช่ 3 มิล
มันมีส่วนยังไงครับไอ
คือมันทำให้
ความชิดเนี่ย
สนามแม่เหล็กแรง
ครับ
ถ้าแม่เหล็กห่างจากไว้มาก สนามแม่เหล็กก็จะลดลงพอลดลงความดังความกระชับก็จะลดลงยิ่งเวลาใช้ไปนานๆแม่เหล็กร้อน
อ่า
ร้อนก็สนามแม่เหล็กก็จะเสื่อมสภาพลง
ครับ
มันก็เสียงมันจะไม่คงที่สมมติเราเปิดที่แรกสมมติว่าได้100 เดซิเบลจริงแต่พอใช้ไปพอร้อนปุ๊บ ลดลงมา80ลดมา70ต้องได้ไปเร่งเครื่อง พอเร่งเครื่องปุ๊บ
อ๋อ
ถ้า voice รับไม่ไหว power รับไม่ไหวก็ต้องมีอันใดหนึ่งที่จะต้องขาดไหม้ก่อน
ไปก่อน ครับ
นั่นแหละ
โอ้
อย่างนี้คืออย่างนี้มันจะไม่กินวัตต์
อืม
ไม่กิ หนวด นี่คือส่วนของตู้เบสหน้า
ครับผม
12 ส่วนเสียงกลางเป็นเสียงกลาง Sniper
เสียงกลาง Sniper
ดอก NTS อันนี้ไว้ลวดแบน10 นิ้ว
ครับผม
10 นิ้วไว้64ไว้64ใช่ไม่ใช่ 49 ไว้49ต่ออนุกรมเหมือนกัน
ไว้ 49
อันนี้
ต่ออนุกรมเหมือนกัน
6 ดอกอยู่ที่3 โอห์ม
6 ดอก 3 โอห์ม
1 channel
ครับผม
ใช้ channel เดียวเสียงกลาง
เสียงกลางนี่ใช้แค่ channel เดียว
channel เดียว low ใช้2 channel
Low ใช้2 channel
power tap 9,200 เมกา
power tap 9,200 เมกา
ใช่ แต่เสียงกลางเนี่ยเป็น4 channel เราก็จะเอาเป็น PA ออกด้านหน้า1 channel
ครับผม
แล้วก็เป็น line monitor อีก2 channel แล้วอีก channel หนึ่งก็เพิ่มเติมได้อีก
เอาแล้วแหลมล่ะครับอาจารย์
แหลมก็เป็นคอม44
แหลมเป็นคอม44
ปากละ2 ดอก
ปากละ2 ดอกนะ
แต่ว่าต่ออนุกรมเหมือนกัน
สองได
ต่ออนุกรมเหมือนกัน
ต่ออนุกรมเหมือนกัน
ใช่ เพราะความ44มันเล็ก
ครับ
ถ้าเราเร่งแรง
เข้ามาเลยโยมแม่
ถ้าต่อแบบขนานมันจะ
มีกรรมการ
ขาดได้
ครับ
อยู่
ก็เลยต่ออนุกรม แล้วก็
แสดงว่า อันนี้ตู้เบส
วันนี้
ก็อนุกรม
ก
อนุกรม
็เป็นวัน
เสียงกลางก็
สองตัว
ที่พ่อญาติ
อนุกรม
ใช่
แหลมก็อนุกรม
แม่โยมก็ได้มาชม
ใช่
ทำไมต้องอนุกรมครับ
หมอลำแล้วก็ชมแข่งเรือ
ไว้มันเล็ก แล้ว power tap
<laughs> เรือกะละมัง
9,200เนี่ย อย่างขับเสียง low เนี่ยมันวัตต์เต็มที่อยู่ที่ 3,000 วัตต์ที่
เห็นว่าจะมีงานอีกก็จะเล่นเป็น
2 โอห์ม
อะไรหลายคู่
ถ้าเราต่อขนาน
ว่ามันน้อยไปว่างั้น
เนื่องจากดอกลำโพงมันเป็น 6 โอห์มอยู่แล้ว
มันไม่มี8 โอห์มไอ้8 โอห์มเต็ม
ใช่ ถ้าเป็น 8 โอห์มมาต่ออนุกรมก็ไม่ดังอันนี้เป็น
ก็ทำบุญตามอัธยาศัยเด้
6 โอห์ม
อพยาแม่โยม
ครับ
แต่ไว้เล็กก็เลยต้องต่ออนุกรม
เอ้ย ใครที่ยังไม่ได้ใส่บาตรสามเณรใครยังที่ยังไม่ได้ปิดทอง
เพื่อให้มันเพิ่มกำลังวัตต์ ให้ความต้านทานของลวดเพิ่ม ไปแล้วรับกำลังวัตต์ของ
ใครยังที่ยังไม่
power ได้
ครับ
ได้ใส่บาตรพระอรหันต์108
แต่ถ้าไว้เกิน 2 นิ้วครึ่งไปแล้ว ถ้าเป็นอนุกรมก็กินวัตต์ไม่แรงอีก ถ้าดอกอนุกรม ถ้าเป็นดอกเบสเนี่ย
ครับ
ไว้ต้องอยู่ไม่เกิน 2 นิ้วครึ่ง 2 นิ้ว เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์
ครับ
เครื่องเสียงรถยนต์เห็นไหม ดอกเล็กๆไว้ 2 นิ้วครึ่งทำไมดังจนกระจกแตก
ครับ เออ
ก็คือที่สนามแม่เหล็กกับความ อิ่มของลวดนี่แหละโยม
ครับ
อันนี้คือเราทำเองตามก็เรียกว่างาน handmade คือทำตามสเปคที่ว่า ต้องการลวดขนาดนี้นะโอห์มขนาดนี้นะแม่เหล็กเท่านี้นะ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างเราจะไม่ใส่แม่เหล็กใหญ่มาก
ครับ
ตู้หนัก
อืม
แต่เล็กเหมือนช่วงหนึ่งจะฮิต ลำโพงแม่เหล็กนีโอตัวเท่านี้แม่เหล็ก
ครับครับ
แต่ว่าข้อนีโอเนี่ยมันหาที่ซ่อมยากเวลาไหม้แล้วสนามแม่เหล็กมันพังมันชาร์จไม่ได้ก็เลย เมืองไทยเราก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้
อ่า
ก็เลยเป็นแม่เหล็ก ควอนตัมทั่วไป
อ่า
แต่ปัจจุบันก็ เนื่องจากประสบการณ์ที่ว่าเราทำเครื่องเสียงมานาน แล้วก็ มีเวลาคิดลองผิดลองถูก แล้วก็ได้พูดคุยกับพวก ที่เขาทำ sound engineer
ครับ
ก็ให้ความรู้มาก็ ยังไม่เชื่อแต่ว่ามาทดลองก่อนทดลองแล้วได้ผล
ก็คือที่ไปขอความรู้จากเขาเขาให้มา
ใช่ ใช่
เราก็ยังไม่เชื่อ
ต้องมาทดลองดูก่อน
ทดลองด้วยตัวเองก่อน
จริงไหม
จริงไหมจนพิสูจน์แล้วว่า
เป็นอย่างที่เขาว่าก็โอเคถ้าไม่ได้แล้วก็หา
ข้อมูลใหม่
ข้อมูลใหม่ความรู้ใหม่ว่าทำยังไงถึงจะได้
อ่า ครับผม
อย่างตัวนี้ก็ Sniper เนี่ยมันเป็นเสียงกลางแบบพวกรถแห่ใหญ่ๆใช้
ครับผม
Sniper เนี่ยมีข้อดีกับข้อเสียอยู่
อ่ะฮะ
ข้อดีคือพุ่งไกลดังเป็นกิโล
ครับ
แต่หน้ารถไม่ค่อยเพราะ
อ่า
เพราะว่า มันเป็นปากและลักษณะปากโหลดอะบีบ
ครับผมครับ
เวลาถ้าประชิดรถเนี่ย
อ่า
สู้ลายเล่ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้า แบบไกลเนี่ย กินขาดไว้ใจได้เลย
ไว้ใจ
เวลาแห่จริงก็เลยต้องเสริม ลำโพงทั่วไปด้านหลังโยนขึ้นไป
อ๋อ
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทาน
เพื่อให้ได้ ลายใกล้
อ่า
อาหารก็ไปรับ
ฟังเพราะ
ครับ
แล้วก็ฟังจากมอนิเตอร์
ประทานอาหารกันเด้อ
ครับผม
อันนี้คันนี้ยังไม่สำเร็จ
ส่วนกองบุญก็ยังเปิดโอกาส
ทำเป็นต้นแบบ
ให้พยานโยมได้ร่วม
ครับผม
เดี๋ยวตรงนี้จะไว้ใส่เครื่องปั่นไฟ
กันติดร่วมกันต่อ ร่วมกันไปปิดทองลูก
อ๋อตรงนี้จะเป็นเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
ไปปิดทองนน
แล้วก็มีไอ้ตัวดูดอากาศ
พระพุทธ
ใช่
ดูดความร้อนออก
รูปอยู่โน่นโยม
เป่าเพื่อให้เครื่องปั่นระบายความร้อน
เป่า อ่ะ ครับผม
ส่วนตรงนี้จริงๆเราจะวางเครื่องเสียง
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจก็ดี
ตรงนี้จะวาง พวก power
แล้วก็
ใช่
ครับผมแล้วส่วนข้างบนล่ะครับ
ข้างบนนี้เวลา
ทางปฐมพยาบาล
เล่นสดเป็นมือกลอง
โมกลา
อ่ะ
มือกลองจะอยู่ข้างบนนี้
สารีบุตร
ครับผม
กลองไฟฟ้า
พระแม่โพธิ์ศพ
ครับ
เล่นสดพวกนัก
พระญาติโยมก็ร่วม
มือเบสกีตาร์นักร้อง
อ่า
ได้
เดินตาม
ถ้าแบงค์
ครับผม
ก็คือ
500นี่จะแลกก็ได้แบงค์พันนี่จะแลกก็ดี
ชิด เข้าซอยเล็กซอยน้อยได้เหมาะกับเราแห่พระ
อ่ะ
จากสาธุ
ป่ากฐิน
มันเหมือนสไตล์ภาคกลาง
สาธุ เศรษฐีใจบุญมาอีกแล้ว
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไป
1,001
ส่วนเครื่องขับก็ จะเป็นเครื่องตัดหญ้า
1,000 บาทก็ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้
ครับ
ก็
รวยเงินรวยทองรวยพี่รวย
ดีกว่าเข็น
อ่ะแล้วมันไหวไหมครับอาจารย์
น้อง
ก็เดินหน้าถอยหลังได้
ไหวไหม
ไหว
อาจารย์เลยเด้อโยมแม่ถ้ายังไม่ได้
เครื่องมันไหว
เดี๋ยวรอช่วงสัก
ทำบุญก็ต่อบุญกันซะก่อน
5 โมงเดี๋ยวจะประกอบแล้วก็ ขับให้ดูแล้วก็เปิดให้ดู
แล้วก็อย่าลืมไปรับประทาน
อ๋อ
เดี๋ยวเราดู
อาหารโรงทานนะ
ตู้ลำโพง
อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งเด้
ได้ครับได้ครับ
อพระญาติโยมนะที่
เสียงดัง
ได้ปรุงอาหารรับ
นะครับบังไฟไงเนี่ยก็เหมาด้วยกัน
พระอาจารย์ผมสนใจตัวนี้ล่ะ
ตู้
เหมาเป็นเจ้าภาพ
ซาวคอลัมน์
เจ้าภาพบังไฟ
ตู้เสาคอลัมน์
จ้านะครับเดี๋ยวก็เป็น
ซาวคอลัมน์ ขนาด8นิ้ว
ดอก 8 นิ้ว
เนี่ยพี่น้องเลยมา
ดอก8นิ้ว
กี่ดอกครับ
มา
ในใบเนี้ย
พี่น้องนะครับทำบุญกันไปตามวิถี
ไว้ 3.5
8 นิ้วไว้ 3.5
ทำบุญกันไปตามสบายตักบาตร 108 ตักบาตรเทวดา
ตู้หนึ่งมี3 ดอกต่ออนุกรมกัน
ตู้หนึ่งมี3 ดอกดอกอนุกรมเหมือนกัน
นพพระเคราะห์ ผูกดวง
ใช่
แล้วมีเสียงแหลมไหมครับ
เสริมดวงบรรจุหัวใจนะครับองค์หลวงพ่อ
เป็นคอม 44 2ตัว
พระตาปฐมพยาบาล
คอม 44 2 ตัว
ซ้ายขวา
ขอพรพระแม่โพธิ์ศพแม่เอ้ยนะครับสมโพธิฉลอง
ได้ครับ
เกินวันที่ 8ก็มีหมัดมีมวย
ก็จะเป็นดอก 8นิ้ว 8นิ้วเสียงกลาง
แล้วก็นะครับนี่
อ่ะฮะ
แล้วก็8นิ้วเสียงกลาง
ลำ
ครับผม
8 นิ้วเสียงกลาง
นะครับนี่ลำ
ครับ
คอม
บน
คอม 44อยู่
พี่น้องบ้านโนน
44
ด้านข้าง
แดง
ปากพอยซอส
ปากไว้ซอส
วันที่ 8นะครับเกินวันที่ 8เด้อ
ใช่ ซ้ายขวาลำโพงจะออกลักษณะ
ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนพี่น้อง
แบะให้เสียง มุมกว้างงานพูด
ที่เข้ามายังวัดป่า
ครับ
มันจะออกกระจายกว้าง
โนนแดงแล้ว
อ๋อ
ส่วนตัวนี้
กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
6นิ้ว
แต่คนอาจจะมีโม่โยก
ไอตัวข้างบนคือ6 นิ้ว
นะนะครับมันก็เอง
งานในศาลา
นะ
6นิ้วก็
นาฬิกา
ต่อเสียงกลาง6นิ้ว
ครับผม
มา
6นิ้วแล้วก็6นิ้ว
อ่ะฮะ
6นิ้วแล้วก็ปาก
พี่น้องแม่ครัวยังแม่ครัวยกแม่ครัวยา
ไว้ซอสคอม 44 2 ตัวเหมือนกัน
ในหลายแม่ครัว
ก็ CC จากช่างเปาเหมือนกัน
นะครับ
ครับ
เป็น NDS
ร่วมด้วยช่วยกันโอ้ยแม่ครัวตลอดงาน
อะไรเนี่ย sound system
แม่ครัวนะครับตลอดงาน
ก็น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าที่พระอาจารย์เอาไปโชว์ในงาน
เก้าอี้
ใช่
ตัวนี้รุ่นนี้เลย
เก้าอี้ไม่เข้า
ที่ไป
ใช่ไหม
ที่เต็นท์ไม่เข้าที่
ที่ สังขะหรือเปล่า
แม่ครัว
ใช่ครับ
สังขะ
บ้านดอนแดงหมู่สี่เรานะครับก็ยัง
ก็ที่พระอาจารย์เป็น
ใช่
ทำครัว
ตั้งเป็นเสียง
ใช่
ต่อไป
กลาง
ใช่เสียงกลางที่ตั้งอยู่รุ่น 8x8
นะครับนี่กราบขอบพระคุณคุณพ่อ
ครับเนี่ยตัวนี้เลยใช่ไหมครับผม
คุณพ่อดอกครอบครัว
ใช่
แล้วพระอาจารย์
ของ คุณพ่อดอก ครอบครัวของคุณพ่อน้องหนู
มีจำหน่ายด้วยไหม
ก็ผลิตจำหน่าย
การ ครอบครัวนะครับทุกครอบครัวบ้านดอนแดง
ใบเท่าไหร่ครับพระอาจารย์ตัวนี้
ใบละ
นะครับ
15,000 บาท
พ่อวัดแม่วัด
15,000 บาท
ใช่
แม่ภาษาภาษา
การใช้งาน
นะครับ
เสียบกับ
น้องไอ้ไส้ยิ่งโอ้ยนะครับช่วยกัน
ทั่วไปได้ไหม แบบไม่
ทั่วไปได้
ดี
ต้องมีระบบเยอะอะไร
กับเครื่อง
ช่วยกันดี
ประมาณนี้นะ
ได้
นะครับอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน
กับ power ทั่วไป power mixer ทั่วไปได้
มากันตรงนี้แม่เอ้ยมา
แล้วตัวเนี้ย
กันตรงนี้นะครับนี่มาบรรจุหัวใจจ้า
ลักษณะก็คือเป็น NDS4
ครับ
พิเศษตรงที่ว่า
ถ้าหัวใจนี่นะถ้าปิดหัวใจนะไม่มีโอกาสแล้ว
ใช้พูดงานภายในอย่างเงี้ยในห้องประชุมหรือว่าศาลากล้องๆเนี่ย
ไม่มีโอกาสนะครับ
ครับ
ได้จริง
ผ่านไปผ่าน
ครับ
แล้วก็สามารถพูดงานภายนอก
มา ดวงลูกก็ดีดวงหลานก็ดีคน
ได้จริง
ครับ
เฮานี่มันดวงดี
แล้วก็ใช้เล่นงานคอนเสิร์ต
เพศหยังก็ดีหมดพี่น้องนะครับ
ภายใน หอประชุมอ่ะ
ครับ
ในหอได้จริง
มีลูกก็ได้ดัง
อ่า
แล้วก็งานคอนเสิร์ต
ใจมีสามีก็ได้ดังใจ
กลางแจ้งเนี่ย ข้างนอกได้จริง
ทำอะไรก็นะครับก้าวไปก็ลื่น
ตัวนี้รับรองวัตต์อยู่ที่
ทำอะไรก็ไม่ติดทำอะไรก็ไม่ขัดเพราะเรานั้น
power mixer 30 วัตต์เปิดออก ยาวไปจนถึง
นะครับดวงดี
half 9,200 เมกาเนี่ย
เอาอนุโมทนามา
เอามาขับเป็นเสียงกลาง 3,000 วัตต์ตัวนี้รับได้ไม่ไหม้
เรื่อยๆพี่น้องทำกันไปเรื่อยๆมีโอกาส
ไม่ไหม้นะครับพระอาจารย์
ไม่ไหม้
ก็มา
โอ้
ถ้าต่อใส่กับหน้า 12 ทั่วไปลำโพงโครงหล่อ
ฝากเอาไว้นะครับเพราะว่างานยังมี
ไว้3นิ้วถ้าเปิดด้วยกันต่อ channel เดียวกัน
อีกหลายมือพี่น้องนะครับ มีอีกไม่หลายวัน
ลำโพง โครงหล่อไว้ 3 นิ้วนี่ไหม้ก่อน
แต่ที่แน่ๆนะครับนี่วันที่ 8 คืนวันที่8 นี่มี
เพราะว่าตัวนี้เป็นลวดแบน
อ่า
มวยเด้อ
แล้วอนุกรม3ตัว
คืนวันที่ 8มีมวยคือ
ครับผม
ก็ 35
ยกหน้าบ้านไปไกลแท้ เพราะว่าวันที่ 6วันที่ 6 นี่วันที่
70 90ไว้มันเกือบ 4 นิ้วกับ5 นิ้วอ่ะ
ครับ
6 วันที่7 นี่
เพราะว่าต่ออนุกรม
อ่า โอ้
ทางการเขา
แจ๋วเลยครับผม
ไม่อนุญาต นะครับไม่อนุญาตให้
แล้วก็ กินวัตต์ต่ำ
นะครับนี่ 6 7 นี่ไม่อนุญาตแต่ว่า
อันนี้คือส่วนในส่วนที่พระอาจารย์ผลิต
วันที่8นั้นได้ ก็เลยยกนำหน้าเวทีมวยวันที่8 นะครับ
แล้วแต่ ใครที่ให้ความสนใจนะครับก็ลอง
สาวลำวงบ้านดอนแดง
โทรมาพูดคุยกับพระอาจารย์ได้
ค่ำของคืนวันนั้นนะครับคืนวันที่8ค่ำของคืนวันนี้นะครับภาคกลางคืนก็รำวงย้อนยุค
ก็จะมี โรงเรียน อำเภอน้ำโสมเนี่ย ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ NDS ทั้งหมด
รำวงย้อนยุคนะครับ
ทั้งตู้ sub bass
กราบเรียนเชิญอนุโมทนา
ทั้ง ตู้เสียงกลางแล้วก็ในโดมหอประชุม
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องทางฝั่งโน
แล้วก็โรงเรียนลำส้นธิลำละลายชัยบาดาลนี่ก็
นหมอลำนะครับนี่ลำก่อนประยุกต์ลำก่อนประยุกต์ไป
เป็นในห้องประชุมทั้งหมดก็คือใช้ตู้ NDS ทั้งหมด
นะครับเสียงดีพี่
ครับ
แล้วก็
น้องเสียงดี
งาน
นะครับ
นักเรียนเล่นดนตรีก็ทั้งตู้ sub bass ทั้งอะไรนี่ก็เป็น NDS หมด
เอาลำดีโอ้ ลำดีเอา
อืม
แล้วก็ตู้ชุดนี้เนี่ยขายดีมากวัดไทยในอินโดนีเซียเนี่ย
อนุโมทนา นะครับคนเบิ่งกระเอวดี
ทุกวัดคือใช้ตู้ตัวนี้
ครับ
วัดพระธาตุผาเงาเชียงราย
ใส่แว่นตาดำ
ก็ใช้
ทั้งวัดเลยคือใช้ผลิตภัณฑ์ NDS ทั้งหมด
เอาว่าสันหัวสันงักงัก
โอ้ แจ๋วเลย สุดยอดถ้างั้น
ถ้าเป็นขวดใหญ่กว่านี้ก็สิงามคักกว่านี้
โอ้ไปถึงอินโด ก็ไม่ธรรมดาเลยพระอาจารย์
สิมวนกว่านี้
ฮะ
โอ้ถ้างั้นถ้าเขา
มา
อยากฟังน้ำเสียงหรือว่าอยากคุยกับพระอาจารย์ขอความรู้จากพระอาจารย์ติดต่อพระอาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 086 231 2988 พระอาจารย์สมชาย หรือไม่งั้นก็ Facebook NDS Sound แต่ต้องพิมพ์เป็นภาษาไทย N ภาษาไทย D ภาษาไทยแล้วก็ S แล้วก็ กดเข้าไปแล้วก็มันจะขึ้นเป็นโลโก้ ก้นลำโพงตูดลำโพงเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ก็คือ N D แล้วก็ S
ครับผม
ก็เข้าไปเลยก็ทักมาได้
เอาสำหรับคลิปนี้เบาๆไปก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์จะมีชุดใหญ่ ให้พี่น้องได้ฟังแต่ว่าขอเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะคลิปนี้รู้สึกว่าจะยาวพระอาจารย์อธิบายดีมาก ขอบคุณพระอาจารย์มากครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยต่ออีกสักคลิปหนึ่งครับผม นี่ฮะระบบเสียงของทางวัด ป่าโนนแดงตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับเดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหนึ่งครับผม